สวัสดีครับวันนี้พบกับในส่วนของร้าน Gsuperbike นะครับวันนี้พบกับ ER6n เข้าใหม่หนึ่งลำนะครับตัวนี้สวยมากๆของแต่งเยอะนะครับแล้วก็มีตำหนิอะไรยังไงเดี๋ยวผมแจ้งเลยแล้วคันนี้ก็เป็นรถที่แบบน่าใช้สุดๆแล้วราคาไม่แรงผ่อนก็ถูกนะครับมาเริ่มกันที่ยางหน้าเลยตัวนี้เป็น ยางติดรถมาเป็น มิชลินด้วยนะครับตัวนี้ลายเดียวกับ CBR ลายนี้ยอดนิยมอยู่แล้วแล้วก็ปียางตัวนี้เดี๋ยวผมดูให้นะ ผลิตปีไหนเอ่ย ผลิตปี 2017 นะครับแต่ดอกยางไม่บวมนะครับแต่ปียางลึกหน่อยนะดอกเหลือๆนะครับล้อสีดำเงาโรงงานนะครับ 100% N กายนะครับ จานดิส ไม่มีตกร่องนะครับมีกินเส้นนิดๆหน่อยๆเรื่องรอยของการใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็โช้คก็บอกโช้คนี้ถือว่าสวยเป็นสีเดิมที่สวยนะเนี่ยดูสีเดิมดูยังไงก็ดูจะมีรอยหินกระแทกบ้างเล็กน้อยต้องมี รอยถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับถ้าไม่มีเลยแปลว่ารถถูกเก็บสีมาแล้วนะครับ แต่ก็ต้องดูเลขไมล์ด้วยนะครับถ้าเลขไมล์วิ่งแบบหลักพัน 5,000 6,000 มันก็จะไม่ค่อยมีนะครับเรื่องของหินดีดเรื่องของ กระบอกโช้คที่ลายนะครับมาต่อที่แกนโช้คนะครับตัวนี้น้ำมันไม่รั่วไม่ซึมใสๆนะครับ นี่นะ อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่นะใสๆนะครับ แกนโช้คไม่เบี้ยวนะครับน้ำมันไม่รั่วไม่ซึมใช้ยาวๆบางคนหน้าสีดำด้านสีเดิมโรงงานมีสติ๊กเกอร์ PS อยู่ครบนะครับไฟหน้าตัวนี้เป็นหลอดไส้บนล่างนะครับ ไฟหรี่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบนะครับแล้วก็จะมีไฟสูงไฟต่ำแต่ต้องติดเครื่องเนาะตัวนี้ ไฟ stop นะครับติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวเดิมโรงงานชิวเดิมไล่น็อตไทเทเนียมการมือเบรกซ้ายขวาเป็นของ biker นะครับปรับได้6ระดับพับงอได้นะครับแผ่นกล้อง ฮะ นี่สวยงามตัวนี้แล้วก็ไม่ซีดนะครับไม่มีถลอกล้มใดๆทั้งสิ้นนะครับกระจกปลายแฮนด์ทรง CRG สวยงามนะครับ เลนฟ้า มาพร้อมกับกุญแจโรงงาน2ดอกที่หุ้มยางมาเรียบร้อยแล้วก็สวยใสนะครับ ลูกค้าใช้รถค่อนข้างถนอมตัวนี้ยังแต่งเลยนี่ เป็นของ biker เปิดเลขไมล์ขึ้นมานะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 19,900 นะครับปกติว่า 20,000 แล้วกันนะเลขไมล์แท้รับประกันนะครับก็มายินดีคืนเงินเต็มจำนวนด้วยนะฮะแล้วก็ เรื่องของพวกแผงคอดูแฮนด์เดิมสีเดิมนะครับปั๊มเดิมนะครับต่างๆยังอยู่ครบนะแล้วก็มีเรื่องของปลอกมือเนี่ยเป็นลายเดิม ก็จะมีเรื่องของความ ปลอกมือที่มันแข็งเพราะว่ามันเป็นยางเดิมนะครับถ้าซีเรียสจะผมเปลี่ยนเป็นปลอกมือแต่งนะให้นะแต่นี้ก็จะได้ของเดิมๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบเดิมๆตัวนี้เป็น การลายคาร์บอนนะครับ คาร์บอน pure นะคาร์บอนแท้ตัวนี้แต่มีตำหนิตรงนี้ก็คือมันร้าวนะครับ มันร้าวนะชิ้นนี้อยู่ประมาณหลายประมาณเกือบ 2,000 นะ สติ๊กเกอร์ ER จากโรงงานสีดำเงาถังดำด้านนะครับโครงสร้างแชสซีเดิมสวยๆเดิมๆเลยรอยอาร์ครอยออกจากเดิมๆศูนย์เลยนี่ให้ดูตรงนี้ stopper นะครับฝั่งนี้ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับเต็มรอยอาร์คเรียบๆเนียนๆแบบนี้นะครับรถสวยใสมากๆนะครับอ่ะที่สำคัญก็ตัวนี้มีการ์ดหม้อน้ำมาให้ด้วยของ Infinity Infintech นะครับ แล้วก็คงคอคอตรงคอท่อนี่ใส่กริปแล้วนะฮะ มีการล้มของ biker ซ้ายขวาไม่มีร่องรอยการล้มมีนิดๆเนี่ยนิดๆนะครับเขาเรียกว่าล้มแปลกนะครับคาร์บอนแท้นะครับฝาครอบแปะสติ๊กเกอร์ Öhlins Motul แล้วก็โช้คหลังนี่เป็น Motul ที่ไม่ใช่ของแท้นะครับเป็นโช้คเดิมที่ถอดสปริงออกไปทำสีนะครับแต่แปะสติ๊กเกอร์ Öhlins นะครับให้ดูเท่เพิ่มความสวยงามนะแค่นั้นเองท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมโรงงานนะครับไม่ผ่าไม่แรงสั้นแต่ติด Akrapovic เพื่อความสวยงามนะครับประมาณนี้ ยางเยิงต่างๆนะครับสวยไม่มีสึกนะครับตัวนี้มีสีสึกนิดๆหน่อยๆร่องรอยการใช้งานทั่วไปนะ นี่พักเท้าหลังเดิมๆลูกปืนแน่นปึ๊กนะครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กดีนะครับลั่นดีนะฮะ การตกหลังทางนั้นขวามีตำหนิตรงนี้นิดเดียวนะครับสีนะสีเดิมโรงงานด้วยนะครับปั๊ม โตกิโคนะครับของญี่ปุ่นก็ตัวนี้ก็ จานก็สวยใสนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆครบนะครับสมบูรณ์ ล้อสีเดิมโรงงานมีถลอกบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาเรียกอะไรรอยหินดีดเนี่ยปะแปะปะแปะนะครับทั่วไปแต่ถือว่าสวยงามนะครับเรื่องของสีเรื่องของยางดอกเต็มนะครับไม่บวมนะครับมีท้ายสั้นแต่ง ไฟเลี้ยวด้านหลังนี่เป็น LED นะเปิดให้ดู อ๋อแจ่มเหมือนกันนะ เบรกหน้านะครับแล้วก็เบรกเท้านะครับ stopper ทำงานครบนะลูกค้า โอเค มาครับต่อมากันที่โซ่นะครับตัวนี้เป็นโซ่ DID นะครับ520 O-ring แล้วนะครับสีทองนะครับ ใหม่ๆเลยนะฮะทางร้านไม่ได้เปลี่ยนไปนะตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาอยู่แล้วนะครับสเตอร์ฟันเต็ม swing arm ด้านหลังก็สวยใสนะครับสติ๊กเกอร์วันนี้ยังอยู่ครบอยู่เลยนะ ถือว่าสวยคันนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับคาร์บอนนะครับเป็นไงคาร์บอน pure เป็นไง เลื่อมมากนะ แทงด้านซ้ายด้านขวาไม่มีล้มนะแต่มีเรื่องของแบบเขาเรียกอะไรสีที่มัน เขาเรียกอะไรมันพองขึ้นมามันเป็นขี้เกลือนะ พวกนี้ทั่วไปนะครับรถทุกคันก็มีตามอายุการใช้งานของรถนะมา อันนี้เครื่องยนต์2สูบ650 cc แรง torque เยอะนะครับโดดได้นะครับน้ำหนักดีนะครับไม่ร่อนนะครับ ER6N คันนี้ก็ของแต่งเพียบๆแบบนี้นะครับ ราคาเงินสด 99,000 บาทนะครับเงินสดลดได้นะครับลดราคา 80,000 กว่าบาท 85,000 80,000 มีให้เห็นนะครับแต่สภาพถือว่า ดูแล้ว คือรถขายตามสภาพยางเยิงต่างๆตามสภาพไม่รับประกันนู่นนี่นั่นนะ ก็ผมก็ บอกตามความเป็นจริงตามเนื้องานแต่ถ้าเป็นร้านนะครับร้านขายถ้ารุ่นนี้เป็น13เนี่ยต้องมีแสน up นะครับแสน up นะครับ คันนี้นะครับออกรถอยู่ที่ 4,900 บาทจบทุกอย่างนะครับลูกค้าออกรถได้ทั่วประเทศนะครับผ่อนนะครับคันนี้อยู่ที่ 3,696 บาทถือว่า ก็ไม่แพง 3,700 แต่มันผ่อนสั้นนะครับแค่36งวดหรือว่า3ปีเท่านั้นเองผ่อนเหมือนรถเล็กเลย36งวดจบนะสำหรับคนที่เงินเดือนสูงๆก็ทบเลย2งวด2งวด2งวดหรือจะจัดแค่24งวดหรือว่า18งวดก็ได้นะครับสั้นสุดนะเดี๋ยวเช็คให้แต่ลูกค้ามีเงินดาวมากกว่านี้ก็สามารถดาวเพิ่มได้นะครับ ขาตั้งลงฟึบ นะครับคนเดียวได้เลยนะครับปล่อยนะครับรถจะเอ็นข้างนี้ต้องเตะขาตั้งข้างลงก่อนนะ มาเดี๋ยวผมไปเทสได้ให้ดู1กระเบื้อง นะครับรถสมบูรณ์คุณดูกุญแจก็รู้แล้วนะครับลูกค้าใช้รถถนอม กุญแจนี้หุ้มมาทั้งหมด2ดอกเลยนะครับบางคนเขาหุ้มแค่ดอกเดียวดอกสำรองนี้ไม่ต้องหุ้มก็ได้นะครับแต่ลูกค้านี้หุ้มหมดเลยนะครับดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ๆนะลืมบอก ใส่เป็นยี่ห้อ RR ให้ แบตแรงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ทดสอบเบรกนะครับเบรกหน้านะครับอยู่ปึ๊กนะครับ เบรกพร้อมกันนะครับปึ๊บนะก็ถือว่าโอเค torque ดีนะครับ ลูกค้า โอเค ถือว่าควบคุมรถค่อนข้างดีนะครับ ปล่อยมือได้นะครับ 100%นะครับ รถทุกคันนะครับ ของเราร้านเราต้องปล่อยมือได้ ปล่อยมือได้หมายความว่าไง รถศูนย์ตรง คอตรงนะครับ สามารถกล้าที่จะปล่อยมือ ในช่วงความเร็วที่ได้นะครับ แล้วก็ทางตรงๆนะครับ ก็ สำหรับ คนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ปล่อยมือขับรถนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญแล้วก็ ความเชี่ยวชาญกับรถที่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับ เพราะว่าลงขึ้นมาก็หลายตังค์นะครับ เจ็บตัวด้วย โอเค ปล่อยมือเพื่อให้ดูว่ารถสามารถที่จะ ปล่อย hands-free ได้ก็คือสมบูรณ์เรื่องของ balance รถต้องเป๊ะนะครับ แต่ถ้ารถที่ปล่อยมือปุ๊บเฉซ้ายเฉขวาแสดงว่ารถศูนย์ไม่ตรงนะครับ ต้องมีแกนโช้คเบี้ยวบ้างละแผงคอล่างแผงคอบนต้องเบี้ยวบ้างละนะครับ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของยาง ยางก็มีส่วนนะ ถ้ายางบวมยางเบี้ยวนะครับ ก็มีส่วนของเรื่องของ balance รถเหมือนกันนะครับ ก็ฝากเจ้า ER คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทักเพจมาได้เลยนะ วันนี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ